สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาลองเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะ เป็นเกมแนว RPG นะครับ สุ่มกาชาจัดทีมนะครับ สะสมตัวละครนะ ภาพแบบอนิเมะน่ารักเลยนะครับ กับเกม Regulus -The Advent นะครับ ตัวเกมเนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูระบบ gameplay กัน แล้วก็ดูว่าภาพสวยหรือเปล่านะครับ เบื้องต้นหน้าปกที่สวยงามนะ น้องๆน่ารักทุกคนเลยนะครับ ธีมนี้อบเป็นแบบ นางฟ้าใช่ไหม <laughs> แต่ปีกดำนะ แล้วก็มีเหมือนเป็นเผ่ามังกรหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ไป โอ้ มีหูแมวด้วย น่าสนใจ เข้าสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นเนื้อเรื่องเรื่องราวนะครับ โอ้ ปีกขาวดำเลยลูซิเฟอร์หรือเปล่าวะ ไอ้ภาพนี่สวยงาม นะ ทีนี้ต้องไปดูระบบ gameplay แล้วนะครับ ว่าจะเจ๋งหรือเปล่านะ ดวงตาของมังกร อ่า ตรงนี้ข้ามได้นะ โอ้โห ภาพมานี่อย่างสวยนะครับ เราต้องสู้กับไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตัวบาร์เรอร์เลย มันคือเลจิอัสอัมบรานะครับ เป็นมังกรหรือเปล่าเนี่ยนี่มันตัวอะไรกัน ตัวใหญ่เป็นบ้าเลย อ๋อ มันเป็นเวสเปอร์นะครับ อันนี้จะเป็นระบบ tutorial นะครับ ลักษณะดูแล้วจะเป็นแบบแนว Idle RPG นะครับ เนี่ย
私の本気だよ。
จัดทีมปุ๊บต่อสู้เองอัตโนมัตินะครับ เราสามารถกดใช้ skill ได้นะครับ ปึ๊บ โอ้โห cutscene มา เฮ้ย ใช้ได้ ภาพสวยเลยนะครับ แถมมีภาษาไทยด้วย นี่ เจอท่าไม้ตาย พลังงานแฟลช อ๋อเขาเรียกว่าพลังงานแฟลชแล้ว <laughs> เราเรียกท่า ulti นะ ต้องใช้ cross skill นะครับ cross skill ซ้ำเข้าไป นี่ทำลายล้างเลือดนะ เป็นเหมือน combo นะ โอ้โห ตรงนี้อะไรเนี่ย เรียกมังกรอีกตัวมาถล่ม อย่างโหดนะครับ โอเค ศัตรูไม่เป็นไรเลยเหรอ ตรงนี้เป็นเหมือนปรับมุมกล้องเนี่ย แต่ยังปรับไม่ได้นะครับ รอรอเกตก่อน ดูแล้วรูปแบบน่าจะมีแบบตัวละครเป็นคลาสนะ เพราะว่าเห็นสองตัวมันวิ่งเข้าไปตีประชิดนะ แล้วก็สองตัวจะอยู่แนวหลังนะครับ อ่ะเนื้อเรื่องเราไม่สน <laughs> เนื้อเรื่องเราไม่สนมาตั้งชื่อดีกว่า เรียบร้อยนะครับ อ่ะตรงเนื้อเรื่องเนี่ยเราสามารถออโต้แล้วดูไปเรื่อยๆได้นะครับหรือว่าจะข้ามเลยก็ได้อย่างที่ผมบอกนะ ไปทำภารกิจกันดีกว่านะครับนี่ปฏิบัติการเฮ้ย ดูหน้าเราเชอร์เมนูเมนูดูดูใช้งานง่ายนะมีภาษาไทยบอกหมดนะครับ นี่จัดทีมลงนะครับตอนนี้เรามีอยู่แค่สองตัว มีแอดฟอร์ดนะครับกับวิสตามาเรีย น้องชมพูนี่เองนะน้องชมพูนุ่งสั้น เหมือนนุ่งสั้นกับทุกคนเลย <laughs> ไปลุยนะครับโอ้มันจะเป็นแบบด่านไปแบบนี้ แล้วก็เป็น wave ศัตรูเข้ามาเนี่ย เริ่มจากกดปุ่มค้างไว้ก่อนแล้วใช้อ๋อแล้วเลือกมาใช้ดับเครื่องชน อย่างนี้ได้ พลังไฟดับเครื่องชน เอาแหวนมา
これで終わりです。
<laughs> คุณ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  ตรงนี้จะมีเร่ง speed นะแต่ว่าต้องรอก่อนนะครับส่วน auto เนี่ยเหมือนจะเปิดได้เลยนะ นี่ไง คลื่นดาบดำอำมหิตนะครับโอ้โหภาพสวยเฮ้ยภาพสวยเลย นะครับ
この
นี่ดูน้องชมพูเราดีกว่า วิซ่ามาเรีย นี่น่ารักนะ เกมภาพก็ดูดีนะครับ
やりましたね。
เรียบร้อยนะครับ โอ้มีเงื่อนไขการผ่านด่านได้ดาวสามดาวด้วยนะ มาที่ด่านถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับการคัดเลือกก็คือการสุ่มกาชานะครับ มา อันนี้คือหน้าสุ่มกาชานะ <laughs> แบลเลย แตะหน้าจอ ได้อะไร ได้ตัวอะไร โหแบบฟุ้งฟริ้งมากน่ารักดี โอ้ทีโอโดร่านะครับ น่าจะเก่งนะเนี่ยตัวนี้ ทีโอโดร่านะครับ สาวแกร่งอ่านี่ก็จะเป็นหน้าการอัพพลังของตัวละครนะครับเพิ่มเลเวล อ่าใช้ของอัพเหมือนระบบ Idle ทั่วไปนะ โอเค ปฏิบัติการกันนะครับไปลุยด่าน โอ้มันมีด่านเยอะเนี่ยมีไล่ล่าทะลุอุปสรรคมีบริสมีฝึกฝน คามิเลีย อารีนานะครับหอคอย แต่ตอนนี้ต้องเล่นไปตามเนื้อเรื่องก่อนนะได้แค่สำรวจก่อนช่วงต้นนะครับจัดทีโอโรราลงมาแล้ว รู้สึกว่าจะจัดได้สี่ตัวใช่ไหม อ่ะสี่ตัวนะครับตีหนึ่ง ออกรบครับ อ้าวทีโอโดราก็ตัวที่อยู่ที่ หน้าปกเกมนี่นะ เก่งไหมมีหางมังกรด้วย เป็นตัวใช้เวทนะยิงอยู่แถวหลังนะครับ เหมือนมีท่าเวทพายุพายุเลือด
これで終わりです。
คลื่นดาบ ฟึ่ม
この
ยังไม่เห็นท่าของทีโอโดราเลย ศัตรูหมดซะก่อนแล้ว <laughs> ศัตรูหมดซะก่อนแล้วนะครับ
やりましたね。
ไปด่านถัดไป เอ่อผมกำลังจะดูว่ามันมีเรื่องบัฟอะไรตรงไหนบ้างอันนี้เป็นธาตุนะธาตุที่แนะนำนะครับ นี่แนวรบเรา โอ้นี่ไงมีเรื่องธาตุอยู่นะ เดี๋ยวลุยไปก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปดูทีเดียวนะครับว่าระบบพวกนี้มัน มีกี่ธาตุในเกมนี้ อันนี้ต้องผ่านหนึ่งขีดสามก่อนเหรอหรือว่าไง มันเป็นปุ่มอะไรยังไม่รู้เลย แต่เร่งความเร็วเนี่ยมาแล้วนะ เออ เร็วขึ้นเลยนะครับ ไม่อืด นี่ไงท่าของทีโอโดราอ๋อที่เรียกมังกรเลือดออกมา
この
ปึ้ม เรียบร้อยนะครับ ผ่านด่าน
当然の結果よ。
เดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าโฮมสิ มีกิจกรรมนะครับ อ่านี่ไงขั้นแรกขั้นสองการเริ่มต้นครั้งใหม่นะ ถ้าทำผ่านก็จะได้ของรางวัลนะครับแล้วก็นี้เป็น login นะ ของรางวัลนะครับ ฉลองเปิดเกม มีตั๋วกาชาให้ใช่ไหมเนี่ย บัตรเชิญเจ็ดสีนะครับบัตรเชิญพื้นฐาน นี่บัตรเชิญเจ็ดสีอีกอีกห้าอันอยู่วันที่สิบสองนะครับ อันนี้เป็น login รายเดือนนะเริ่มต้นครั้งใหม่ก็จะเป็นพวก quest นะครับ quest ขั้นแรกขั้นสองขั้นสาม ของรางวัลที่ได้นี่สูงสุดจะเป็นบัตรเชิญเริ่มต้นสิบใบนะครับแล้วก็ เศษชิ้นส่วนของ Ashford นะครับ กิจกรรมไอดอลแสนกลนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทั่วไปกับพรีเมียมใช่ไหมอันนี้มันเป็นเหมือน Battle Pass หรือเปล่า แล้วน่าจะได้ดันทาเลีย ได้ไหม พรีเมียม มันมีแต่ตั๋วมา อาจจะเป็นตั๋ว pick up ของตู้ดันทาเลียหรือเปล่า ของพรีเมียมเนี่ยอ๋อเป็นบัตรเชิญพื้นฐานนะครับแล้วก็นี้เป็นอนิมาประจำวันก็เพิ่มพลังงาน นะมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นนะครับ โอเค ภารกิจนะครับอันนี้จะเป็นพวก quest รายวันรายสัปดาห์แล้วก็ quest ทั้งหมดนะครับ นี่รับแล้วได้พลังงาน quest รายสัปดาห์ แล้วก็ความสำเร็จนะครับเนื้อเรื่องนะ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขได้ของนะครับอันนี้ได้เพชร ก่อนหนึ่งร้อย Limited เอส เอส อาร์ ดันทาเลียนะครับ ตู้ Limited นะ ตัวจำกัดเวลานะครับแล้วก็อันนี้พวกกิจกรรมผู้เล่นใหม่เมื่อกี้นะ ที่บอกไปนะครับ แล้วก็อันนี้มีโอ้โหแนะนำแนะนำผู้เล่นใหม่ด้วยนะ จบโหมดฝึกสอนนะครับจะได้ทีโอโดราแอดฟอร์ดและก็วิซ่ามาเรีย นะครับเป็นตัว เอส เอส อาร์ เลย โอเค ข้อเสนอพิเศษขึ้นมาเลยนะ หนึ่งวันนะครับ Oracle เลือดมังกรแพ็กเสริมก็จะได้ชิ้นส่วนของทีโอโดราเพิ่มนะครับ โอเคแล้วของแจกอยู่ที่ไหนมีไหม <laughs> มีไหม นี่เป็นคลังเก็บของนะ ของล้ำค่านะมีตั๋วอยู่ ตั๋ว พื้นฐาน ซองจดหมายล่ะ นี่ไง อ่านี่ไงครับของ ของรางวัลของรางวัล รับมาก่อน ได้ตั๋วมาด้วยได้เพชรแล้วก็อันนี้เป็นคูปองอะไร กับเศษชิ้นส่วนนะครับของวิซ่ามาเรียใช่ไหม ตรงนี้ก็จะมีระบบร้านค้านะครับ มีบัตรเติบโต ขอดูหน่อย มีบัตรเยอะอยู่เหมือนกันนะ สองสามอันนะครับ ก็ไม่ถือว่ามากไป ตามปกติ อืม น่าจะต้องสุ่มกาชาก่อนแหละนะครับ อันนี้ไร้ขอบเขต อันนี้เรามีตั๋วมาห้าใบนะ สุ่มตู้นี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้ารอเนี่ย เราก็จะได้สิบใบใช่ไหม การันตีแปดสิบนะเกมนี้นะครับ แล้วก็ตู้นี้ตั๋วคัดเลือกนะครับ ตั๋วตู้นี้น่าจะเป็น เอส อาร์ นะ แล้วก็กิจกรรม กิจกรรมนะครับ เลือกสมาชิก อ้าว มันไม่ถอยให้เราด้วย <laughs> มันไม่ถอยให้เราด้วย อ่า ตัวที่เลือกได้มี Theodora นะครับ ล็อก ซาชา คริส นารุ นะครับ ลิลี่ โนรา แล้วก็คอนราดนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของตู้คัดเลือกแบบทั่วไปนะครับ ตัวที่มีนะครับ ก็น่าจะเป็นชุดเดียวกับที่เลือกได้เมื่อกี้นี้นะ โอกาสได้คือ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่เป็นตัวระดับ เอส เอ็น อาร์ นะ อันนี้ก็การันตี แปดสิบ เหมือนกันนะครับ ไป สุ่มดูแล้วกัน เพื่อจะออกอะไรมาเสริมบ้าง ขอตัว เอส เอ็น อาร์ หน่อย เตะหน้าจอ เมื่อกี้มันมีปึ๊ดๆด้วยอะ จอดับเปล่า <laughs> คนละเกม นั่นมัน นั่นมันกันดั้ม ได้ไหม ได้ไหม โรย ตัวโล่นะครับ โรยอีกแล้ว วิกกี้นะครับ วิกกี้อีกแล้ว เจฟ โรย แอน แม็กซ์ นะครับ เจฟ โรย เฮ้ยเดี๋ยว ไหน ไหนตัวโหดเรา ตัวโหดเราไม่โผล่เลยนะ ยังไม่โผล่นะครับ อ่า ส่วนตู้นี้นี่ ก็คือ จริงๆมันต้องหาตัวก่อนนะ มันถึงจะสุ่มสิบ แต่มันก็ไม่ได้มีบอกว่า สุ่มสิบจะได้อะไรเป็นพิเศษนะครับ เออ งั้นเราสุ่มไปเลยแล้วกัน ทีละตัว ทีละตัว ปึ๊บ เขาให้ เขาบอกทีละหนึ่งจะดี เดี๋ยว <laughs> วิกกี้ สอง โอ้ย รอย จึบ นี่ล่ะ วิกกี้เหมือนเดิมนะ ให้ตายเถอะ skip โอ้โห แอดฟอร์ดนะครับ ยังไม่ได้ โอ้โห ไม่มานะครับ ตั๋วหมดแล้ว ใช้เพชร หนึ่งร้อยหกสิบ ในการแทนตั๋วได้ หนึ่งใบนะครับ ถือว่าสุ่มออกยากนะ ตัว เอส เอส อาร์ นะครับ แต่ว่าการันตีมันก็ต่ำอะนะ อ่ะ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ พามาลองเกม Regulus -The Advent ไว้เท่านี้แล้วกันหากใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ไทยเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์แล้วก็ Subscribe ทุกคนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ